วันนี้เป็นไงบ้างคะ
ก็วันนี้จะได้ฉายแล้วดีใจครับ แล้วก็ขอบคุณแฟนๆที่เฝ้ารอนะครับสำหรับแฟนเก่าของพี่นาคที่ติดตามมาตลอดภาคนี้ก็มาแล้วนะครับ แล้วก็เราอยากได้แฟนใหม่ๆเพิ่มขึ้นอีกอะไรเงี้ยครับยังไงก็เปิดใจให้พี่นาคด้วยพวกเราตั้งใจกันแบบสุดๆเลยครับ
เออครั้งนี้ความลับเยอะมากค่ะไม่มีใครรู้
โอ้เยอะ เยอะแบบ
เออ
เหมือนโมโหนะ เหมือนโมโหนะ
ก็เราโมโหแล้วนะ
ไม่รู้อะไรเลยทำไมต้องเป็นความลับคะพี่ไมค์ขา
ก็ตามคอนเซ็ปต์ของหนังนะครับเพราะตอนนี้ภาคนี้เรามีการใส่หน้ากากเขาก็อยากให้เห็นถึงความลึกลับและอะไรที่อยู่ซ่อนอยู่ภายในหน้ากากเขาอยากให้เซอร์ไพรส์ที่สุดเขาเลยพยายามเก็บปิดเอาไว้อะไรจนถึงแบบวินาทีสุดท้ายเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วบอกอะไรได้บ้างคะ
ที่บอกได้ก็คือว่า สนุกมากครับ
เอา
มีเด็ก
ไปไปทางวงนะพี่
เป็นไงครับเรื่องนี้
ก็อันนี้ก็เป็นอีกภาคหนึ่งที่มีได้มาร่วมงานนะก็สนุกเหมือนเดิมเลยครับทุกปีที่กลับมาเหมือนเป็นกิจกรรมรวมญาติที่มาดูว่าปีนี้จะมาทำอะไรกันปีนี้ก็ part หลักๆก็ เป็นมีนที่ไปเจอกับแฟนนะก็เดี๋ยวรอดูครับว่า อะไรบ้างที่มันจะแบบสร้างความดราม่าสร้างความสนุกสร้างความตลกสร้างความหลอนให้พวกเราครับผมฝากด้วยพี่นาคสี่ครับ
เห็นว่าวันเริ่มครั้งนี้พี่โทลุยไฟเหรอคะ
พี่โทลุยไฟลุยไฟไหม
ใช่
เออเนาะมีไฟมีน้ำ
มีน้ำ
มีดินโอ้เป็นธาตุหรือเปล่า
อ่ะคุณแฟนบ้างค่ะครั้งนี้ค่ะ
ภาคนี้บทเยอะขึ้นไหมคะ
ภาคนี้บทเยอะขึ้นครับผมภาคที่แล้วบอกว่าแล้วเจอกันภาคนี้ก็บอกว่าแล้วเจอกัน
นะ
เจอกันแล้วนะเออเพิ่มขึ้นมาหนึ่งคำไม่ใช่ครับมันก็ยังเป็นสายลับแลครับผมก็ต้องมาดูว่าช่วยมีนจากอะไร ช่วยมีนด้วยเหตุผลอะไร
ค่าตัวเท่ากับค่าที่แล้วไหมคะ
พี่ไมค์หัวเราะแรงแรง
พูดได้ครับเรื่องนี้
แต่ว่าภาคที่แล้วให้เยอะมากเลยนะ
ภาคนี้ได้น้อยลงไม่ใช่ไม่ใช่ไม่บอกเลยเอา
อ่ะคุณเอบ้างกับความแตกแตนเป็นยังไงบ้างคะ
ก็คือในส่วนของที่ผู้จัดการมินสักคิ้วไม่เกี่ยวกับ เราก็ไปเลย
ความแตกแตนอะคุณ
ที่มันมันเด่นไงความแตกต่างของเราเนาะของเราแล้วก็ดีใจที่ได้ร่วมกับพวกชาวอะไร แอล จี บี ที
โอ้โห
ไปแล้ว
เดี๋ยวให้เอาคืน
กูไม่หยุดด้วย ไม่ก็ก็รู้สึกว่ามีความสนุกมากขึ้นตอนแรกเราเราเล่นกับเจมส์สองคนแต่พอมีมีน้องเข้ามาก็มีความกากกันกันมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่ได้แบบวุ่นวาย
รับรับน้องยังไงบ้างในฐานะที่เราอยู่ตั้งแต่
เล่าตามจริงบอก นะคะ เล่าตามจริงบอกเลย
อ่าเล่า
ไม่ก็ก็ใช้คำว่าแบบเรากระดูกคนละเบอร์อุ้ยแรกไปป่ะ เอ็มพูดถึงนนท์กระดูกคนละเบอร์
เองเอง
ไม่ก็รู้สึกว่าก็บอกเอ็มว่ามันมันไม่ได้สอนแต่ว่าเราเวลาคุยกับนนท์อ่ะพอเรารู้ว่าอ่ะเราเราเป็นทั้งคู่เนอะเราก็จะคุยกันว่าเออถ้าหนูแรงมาเดี๋ยวพี่ดอกให้หรือมันจะได้ไม่ไม่มาแหกปากแหกคอใส่กันอะไรเงี้ย
ไม่ซีนกันหรอ
ไม่ซีนไม่กันซีนกันเนาะ
เออ
อ่ะอ่ะต้าต้าบ้าง
พี่ต้าบ้างได้อ่ะ
ต้าไม่
ไปต้าเลยยังไม่ไปนนท์สักที
ให้เราคิด
ครับผม
อ่ะต้าภาคนี้แซ่บยังไงบ้างเรามาใน
ภาคนี้แซ่บยังไงบ้าง
เรามาในบ้านแซ่บใช่ไหมครับ
อ่าก็นิดหน่อยครับเพราะว่า
ยืนยืนเลยลูก
เพราะว่าสึกแล้วมีผมแล้วนะครับ อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับใช่ก็ภาคนี้ก็โตขึ้นอีกระดับหนึ่งอะไรเงี้ยก็ ก็ฮอตฮอตพอตัวนิดหนึ่ง
หล่อข้ามกำแพงเลยไหมครับกำแพงวัดนะคะรอบนี้
อ่ะ หล่อข้ามกำแพง กำแพงนิดนึงข้ามมานิดนึง
เออ
อ่ะภาคนี้คนดูใจได้เห็นอะไรในความเป็นต้าบ้าง
ได้เห็นอะไรใช่ไหมภาคนี้ได้เห็นผมแน่นอนแล้วอย่างแรก แล้วก็
มีแค่ผมนะคะ
มีแค่ผมที่เปลี่ยนแปลงไม่ใช่อ่าก็ได้เห็น character ที่มันโตขึ้น แล้วก็อ่ามีมีผมว่ามันมี potential ในการที่จะปกป้องที่จะทำอะไรมากขึ้นเลยครับเพราะว่ามันเหมือนแบบ outside the box แล้วไม่ใช่ ไม่ใช่แบบเราห่มอยู่ในผ้าเหลืองแล้วเราทำอะไรแค่อยู่
เห็นตัวเองตั้งแต่ภาคแรกจนถึงภาคนี้แล้วเป็นยังไงเห็นตัวเองแล้วเป็นยังไงจากแบบ baby อะไรอย่างเงี้ย
พัฒนาการ
เป็นยังไงหรอ รู้สึกว่า เวลาผ่านไปเร็วมาก เพราะผมเล่นภาคแรกตั้งแต่เท่าไหร่สิบสามสิบสามสิบสี่อะไรเงี้ย ก็หกเจ็ดปีแล้วอะไรเงี้ยก็คือแบบเร็วมาก เวลาผ่านไปเร็วมาก
อยากให้ภาคนี้อีก
ครับ
อยากให้รอดูภาคนี้ให้อีก
ใช่ก็อยากให้รอดูภาคนี้นะครับ แล้วก็ภาคห้านะครับ แล้วก็ภาคหกครับ
อ่ะถึงเวลาของ
นอนนอน
สวัสดีครับ
เออ
ก็ตื่นเต้นครับพี่
น้องน้องนนท์เวลาเขาพูดมองมองมองก็ได้หรืออะไร
ก็ตื่นเต้นมากเลยครับรู้สึกว่าแบบ happy มากที่ได้มาเล่นพี่นาคสี่ นะครับแล้วก็รู้สึกว่าได้เรียกร่วมงานพี่เอเป็นไอดอลไงครับถึงแม้ว่าเขาจะแบบ อาจจะเคยบล็อกเราบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่เป็นไรถือว่าโอเคแล้ว unblock ถือโอเค
เป็นชายแท้ใช่ไหมคะ
ชายแท้อยู่แล้วครับ แต่ตบกันจำ แต่ว่าอย่างที่พี่เอ็มบอกคือเวลาพี่เอ็มแรงมันก็จะเบาลงให้มัน balance กันให้รู้สึกว่ามันสนุกแล้วก็ไปด้วยกัน
มีช็อตที่เราแรงแล้วเขาเบาให้เราไหม
ไม่เบาเลย นะครับ ก็คือ
ไม่ใช่คำว่าเทคนิคทางการแสดง
โอเคนะครับฟิวจิก ฟิวจิกบอกฟิวอะไร
เขานอกบทใส่คุณบ่อยไหมเขาแกล้งคุณบ่อย
ก็
ไม่
ไม่มี
อย่าเพิ่งเราเคยทำผิดอะไรกัน
ไม่ครับหมายถึงว่าเราก็ไปตามบทนั่นแหละพี่เอ็มก็ส่งมาดีเราก็รับ
นนท์เขาบอกว่ากระดูกคนละเบอร์นี่กระดูกอันเดียวกันไหมคะ
เออหนูไปเอาหนูไปกระดูกบริจาค
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวทางนี้เดี๋ยวให้เคลียร์เดี๋ยวทางนี้ก่อน
โทษนะครับพี่ ใช่แต่ว่าเขาจะชอบล้อเราว่าลากหน้าเราเขียวมีช่วงแต่ว่าเราเรายอมรับเพราะว่าคุณหมอบอกว่าหนึ่งเดือนหายสองเดือนครึ่งยังไม่หายเลย
ไม่เพราะว่าที่เราบอกกระดูกคนละเบอร์เพราะว่าเรามีเยื่อเทียม
ฝั่งนี้เยื่อเทียมฝั่งนี้ซี่โครงบริจาค
ก็เลยคนละเบอร์
ใช่
อยู่ในกองคุยอะไรกัน
โอ้พูดไม่ได้นะพี่ ออกอากาศได้เหรอ
อันไหน
ก็แบบว่าแชร์ประสบการณ์ว่าพี่เอ็มเขาเล่นมาหนึ่งสองสามยังไงก็ถามว่า บรรยากาศในกองเป็นยังไงบ้าง
ก็เมาคนนั้นนี้ อย่างนี้ใช่ไหม
เป็นประสบการณ์ที่ดีใช่ไหมครับคุณเอม
ค่ะ
มันเหมือนเป็นการละลายพฤติกรรมเราด้วย
เออเหมือนแบบคุยกันเวลาอยู่ในกองก็แบบ อย่างย่าเอ็มไม่มาเนี่ยนนท์ก็จะเป็นแบบฝ่าย entertain
entertain สลับกันเพราะพี่เอ็มเวลาอยู่เราก็จะ entertain คนอื่นในกองเพราะบางทีเขาง่วงเขาอะไรแล้วก็ feel joy feel อะไร
แล้วไหนเขาครบคือแบบวัดแตกไหมคะ
ก็ก็หลับหมดทุกคน
พี่ไมค์คุณขมับนิดนึงเนาะก็ครบกันเนาะไปสนาม
อย่างภาคอย่างอย่างภาคก่อนหน้านี้เอ็มมีแน่นอนภาพนึงอย่างภาคก่อนหน้านี้เอ็มก็สวยสุด อันนี้เราจะมาแข่งความสวย
เออเรามาซีนไหมอ่ะ
เออพี่
เออ
ไม่มีใครคิดเลย
ไม่ อยากอยากให้ทุกคนโฟกัสเรื่องของงานน้องมากกว่า
ครับฝากผลงานพี่นาคห้าด้วยนะครับ
เจมส์เจมส์เจมส์เป็นยังไงบ้างภาคนี้เป็นยังไงบ้าง เจอสองคนนี้หมดเลย
มึนหัวไหม
ไม่ไหวอะพี่เห็นไหมคือด้วยด้วยความแบบบทเรามีประมาณนึงอยู่แล้ว แล้วก็เขาสองคนก็สดกันหมดอะแล้วผมแบบไม่ไม่ทันจริงๆอะไรอย่างเงี้ยใช่ยาก
เราสู้เขายังไงอ่ะ
ยอม
ปล่อยไปเหรอ
ปล่อยไป ก็เราเป็นเพื่อนซีกันในเรื่องเราต้องแยกคนละฝั่งอย่างเงี้ยบางทีเราต้องเป็นคนห้าม ห้ามบ้างสู้ไม่ไหวก็ห้าม
ห้ามได้ไหม
ห้ามไม่ได้เลยห้ามไม่ได้อะเพราะว่าตอนแรกทำแค่ตาพอบอกให้หยุด
เจมส์เจมส์เขายังไม่ได้ถามเลย
ห้ามไม่ได้
ห้ามไม่ได้
ห้ามได้ก็มีแค่ตา
ใช่ห้ามแต่โบท็อกแล้ว ช่วงแรก เคยห้ามไหม
พี่ให้พูดไหมคะ
ประมาณนี้ครับ ครับผม
สาวน้อยค่ะ
สาวน้อย
แนะนำตัวหน่อยค่ะ
มินตัน
งานโดนรับน้องยังไงอุ้ยสวยอยู่คนเดียวเออ
ไม่เห็นเลยเหรอ
อ่ะเป็นไงคะเรื่องนี้เป็นไง
เป็นไงบ้างครับเป็นยังไงบ้างคะ
บทบาท
ก็สนุกค่ะดีใจที่ได้มาร่วมงานกับพี่ๆเขารู้สึกว่าแบบ joy มาก พี่ๆเขาเป็นกันเองมาก
อืมอยู่แก๊งชายแท้ทั้งหมดเป็นไงครับ
ครับผมครับครับ
พี่ๆเขาน่ารักค่ะคือแบบว่าไม่เก่งเลยพี่เขาแบบน่ารักจริงๆเออปลื้มเลย
ครับก็มีซุ่มคมครับ
เปิดตัวเหรอ
ไอ้คนนึงค่ะ
มีเจอรับน้องยังไงไหม
กระโดด
เจอรับน้องไหมลูก
เจอรับน้องไหมลูก
บางทีก็งงกับพี่เอว่าเขาทำอะไร
แรงมาก
อะไรตัวเสียมตัวเสียม
อ๋อพี่ตัวเนี่ย
ช่วยเล่าสิ่งที่เขาทำให้พี่ฟัง
ทำอะไร
เออบางงานผมก็ไม่เข้าใจแต่ก็ต้องใช้เวลาปรับตัวกันไป
แรกๆน้องจะไม่ชิน
หลังๆเราก็ไม่ชิน
ทำความเข้าใจเก่งไหมครับคุณเอมอะครับ
ก็นิดนึง
ก็ฝากหนังด้วย
เอามา
พี่ไม้เข้ามา
พี่ไม้ฝากหนังต่อ
ก็ ก็ขอบคุณมากขอบคุณมากนะครับสำหรับกำลังใจในวันนี้ด้วยแล้วก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนที่ให้การต้อนรับพี่นาคมาตลอดนะครับเอ่อยี่สิบสองกุมภาพันธ์นี้ก็จะฉายแล้วนะครับผลงานของพวกเราที่เราตั้งใจกันมากๆเลยทุ่มเทกันสุดเจอผีหลอกกันสนั่นเลยเพราะฉะนั้นภาคนี้ฝากด้วยนะครับสำหรับพี่นาคสี่ครับ
จะไปไปเด็กไปต่างประเทศอะไรด้วยไหมคะ
อ๋อไป Southeast Asia ตอนนี้เรียบร้อยหมดแล้วครับ
ว้าว
อยู่ประมาณสิบกว่าประเทศครับตอนนี้
โอเคขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ปังมาก